น้องไบร์ท
ค่ะ
สวนสัตว์ที่ขอนแก่นเขายังตามหาคนตีหัวคาปิบาร่าอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะคุณละลิลินเดชวีรพานิชซึ่งเป็นเจ้าของ สวนสัตว์เอกชนที่ว่านี้ที่เขาจะให้ตะกร้ากันคนละใบแล้วก็เดินเข้าไปในสวนป้อนผักให้สัตว์กินแล้วปรากฏว่ามีท่านหนึ่งเนี่ยตกใจที่คาปิบาร่ามันเดินเข้ามาหาเอาตะกร้าฟาดไปจนจมูกคาปิบาร่าเนี่ยมันแตกเลยยังหาตัวไม่เจอนะคะตัวคุณละลิลินบอกอยากให้คนที่ทำมาแสดงตัว ว่าตกลงทำด้วยความตั้งใจหรือเปล่ายังไม่เห็นติดต่อกลับมาและเห็นว่าล่าสุดเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วด้วยนะคะ คือคุณละลิลินยืนยันว่ามันเป็นสัตว์ที่ใจดีและเชื่องมากคาปิบาร่าการที่มันเดินเข้าหาคนเพราะมันอยากจะเล่นด้วยและมันคิดว่าคนจะเอาอาหารให้มัน
คือถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ควรจะเข้าไป
ค่ะ
ถูกไหมน้องไบรท์
ค่ะ มันเป็นสัตว์ตระกูลหนูหรือสัตว์ฟันแทะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะคาปิบาร่าเนี่ยค่ะ
ดูสินั่นน่ะจมูกแตกแล้วนั่นน่ะ
ยังหาตัวไม่เจอ
อ่ะ